เฮ้ยหลังเราเข้า
ไม่เอา
ทางนี้เออ
นี่ไหนนี่ไหน
กระสุนกูหมดฆ่ามาดิ
ตายแล้ว
ตายหนึ่ง รถตู้เข้ามาแล้วนะ
เฮ้ยสองตี้ไม่ใช่แล้วคนละตี้กันละ เนี่ย
จริงๆข้างหลังเราจะมีปะข้างหลังเรามีละ
ได้ของ แย่พีแย่พีแย่พี แย่พี
<coughs>
มีบอสเลย
มีบอสซะ มีบอส เหี้ยปืนดีดแล้วเนี่ยกูเพิ่งเห็นรู้สึก เฮ้ยใครปาอะไรอ่ะ
เบิร์ด
ไม่ใช่
ควัน
แฟด
ควันควัน
อุ้ย เกาะเต็มเลยว่ะบูมเอาปะ
เต็มดิก็กูตั้งใจยิงหัวอย่างเดียวอ่ะ
โอเค
อุ้ยแต่ตัวนี้ไม่เต็มว่ะ
มึงจะเอาปะถ้าไม่เอากูเอา
มันมีอีกตั้งหลายตัวเอาไปดิไม่มีหลายตัว
มา อ่า
เฮ้ยหลังเราเข้า
ไม่เอา
ทางนี้เออ
นี่ไหนนี่ไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูเจ็บกูเจ็บล้มล้มล้ม
ตาย
ไอตัวซับตายตัวตายกูตามให้แล้ว
เออ
โอ้ยเฮียเกาะหัวเขียวเลย
ตายหนึ่ง
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ข้างบ้าน พี่เข้าพี่เข้ามือพี่เข้ามือ
พี่หน่อย
ตายตายตาย
มีสองตัวใช่ไหม
นี่ตัวไอ้บาสเอาหมวกไป
มีทั้งหมดกี่ตัว
เดี๋ยวกูดูก่อน
ดูอะไร ก็ยิงเดี๋ยวตรงสะพานนะฆ่าเลย ก่อนที่จะมีคนไปยิง
VS มันปรับได้ดีขึ้นหรือยังอ่ะบู
แย่อย่าไปเล่น
<laughs>
เอ๊ะกูมีกุญแจป่ะเนี่ยอ๋อมี
มีเสียง
<coughs> เสียงที่ไหน
นี่เสียงข้างล่างชั้นหนึ่ง ฝั่งนี้ ข้างบ้านเปิดประตู ย่องอยู่
กำลังเดินไป ฝั่งนู้นยิงกัน
อืม ใครวิ่งข้างนอกวะ
บอท
บอทที่อะไรคนไอสัตว์อยู่นี่เลย
อุ้ย ไอสัตว์ก็มันมีบอทตัวนึงอ่ะโอ้กูล้มเลยโอ้ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ยิงกูตายละ โอ้ยสองตี้เหรอวะ เนี่ยบอทแม่งจังหวะพอดีเกิน
อย่างเงี้ยเลยแม่งยิงในพุ่ม
โอ้เฮียเอ้ยกูโดน
หลอกล่อไว้ เออ
ฮิวไป อ้าวเฮียบ้าน
มัน
ระวัง
กู
สตันเรากู
เนตระวังเนต
กระสุนกูหมดข้ามไปดิ
ตายแล้ว
อีโดนยิงตายตรงไหนวะ เนี่ยแล้วตายตรงที่
ข้างบ้านนะ
ทางขึ้นหน้าบ้าน
ไม่ช่วย ทุเรศมากตายแล้วได้ช่วยดูศพให้ก็ไม่ได้
มันอยู่ฝั่งข้างหลังอะฝั่งนี้นะ
กำลังดูอยู่ ระหว่างมันยิงทะลุหน้าต่างใส่มึงแค่นั้นน่ะ มึงหาตรงที่มันไม่มีเออ
มันอยู่มุมอยู่ อ้อมมาฝั่งนี้
เออกำลังดูอยู่นะ ดูหลังบ้านอยู่
ย่องอยู่นะฝั่งนี้เลย ลองมันยิงมึงแล้วกัน
ได้แต่ว่ามันยังไม่หมด อยู่หน้าบ้าน ยังมีไกลๆด้วยวะไกลๆนั่นบอทปะวะ
มาซ้ายละ มาแล้วที่เดิมบูม ออกข้างบ้านแล้ว ตรงนี้
ถอยไปแล้วเนี่ย
นี่อยู่นี่
ก็ถอยไปแล้วไง นี่ไหน
โอ้ยเฮียกูตายเลย
เอ้า อะไรวะ
อ่า
ที่เดิมเลย
คน
แล้วไอ้
บอทคน น่าใช่นะ ในบ้านมี
เออ
บอทนะ เห็นแม่งเดินย่องอะไรเงี้ย
ดูตรงนี้อะ
นี่ไงมันอยู่นี่
ใครโดนยา
มันจะมีคนซุ่มอยู่หรือว่า บอทสไนยังอยู่นะ บอทอยู่ตรงนี้ก็บอทอุ๊ยโอ้โหโดนหลังเอื้อ
เฮ้ย มองไม่เห็นในบุ้ม
ข้างหลัง
ชุบได้ไหมชุบได้ไหมชุบยัง
เล็งให้ก่อนเล็งให้ก่อนพัด
กูดูอยู่กูอยู่ข้างบนดูอยู่
มันมีบอทยิงหลังมึงอะ
เออ ใช่ไหม ปล่อยบอดไว้กัน
ต้องฮิว
ดูก่อนบุ้ม
อุ้ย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 ไอสัตว์เอ้ยเอาแล้วเอาแล้วทนาย
เข้าข้างใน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  เข้าข้างในเข้าข้างในเข้าข้างใน
มองไม่เห็นเพื่อน
อย่าบังสิเพื่อน
ดูไว้ก่อนไง
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน บอสอยู่ข้างในบอสอยู่ข้างในไม่มีคนไม่มีคนถ้าบอสอยู่อะกูต้องหาที่เย็บก่อน เล่นกันไปก่อนนะ
กูก็ต้องเย็บ ที่กูยิงไปอะคือตรงนี้ แต่ไม่ตาย
เนี่ยเสียงบอทแม่งทำกูปวดหัวว่ะ
ระเบิด
smoke บอทเนี่ยมันมีบอสมันมีควันบอสมันยังมีบอสอยู่ไงบอสมันยังไม่หมด
ควัน
เนี่ยอยู่ที่เดิม
ตายหนึ่ง มีใต้ตีนกูนะใต้ตีนกูตรงติดกับกำแพงรั้วกำแพงเนี้ยฝั่งเราเนี่ย
โอเค ระเบิด
น่าจะควันปะ
โยนใส่กูโยนใส่กู
โอเค
เอ้ยเสียงแถวนี้
กูลงมาเล่นข้างล่างอะนะ
ด้านล่างด้านล่างนี่บอทนะ
คนไหนเนี่ย
คน
อุ้ยกูเจ็บ กูจะตายละ
ตรงไหนอะห้องครัวเหรอ
ข้างล่างห้องทางเชื่อมอ่ะ
สไนนะยิงนัดเดียวล้ม
ฮะ
รถตู้เข้ามาแล้วนะ
เฮ้ยสองตี้ไม่ใช่แล้วคนละตี้กันละ เนี่ย
รถตู้ตายแล้วนะเหลือใต้ตีนพวกมึงอะ
เออ มันจะขึ้นมันดันมันเสียงมันอยู่ตรงนี้
กูเหลือน้ำ8ก่อนที่กูจะร้อง เกาะกูเหลือสัก 8
เออฮะ
เหมือนกันเท่ากับน้ำกูเลย หาอะไรให้เหลือ8อีกทีหนึ่งเป็นเอ้ยกูเหลือ5แล้วน้ำทำไมลดเร็วจังวะ
เอ้ยบอทจริง
เอ้ยได้เปิดประตู
กู
แล้วเปิดแล้วไม่ปิดให้กูด้วยนะ เปิด
กูอะปลา
กูโดนกูเนี่ยแหละ เหี้ย
ก็มึงอยู่นิ่งๆหน่อยช่วยอยู่นิ่งๆเฮ้ย
โดนอีกแล้ว
โอ้โห โอ้ย
ไอ้เหี้ย เอ้ย กูอยู่ตรงขอบพอดีเว้ยถ้ามันจะไปเก็บกูต่อนะ
แม่งหนีไปได้ไอ้เหี้ย มันไม่หนีวะ อ้าวตายเหรอ อ้าวเฮียตาย
เอ้าโดนระเบิดเหรอ
เออระเบิดกูโคบี้ไบอันเนี่ย
โอ้โหแม่นจัดอะ แม่นจัด
โอ้ my โอ้ my มีเพนปะเพนน้ำอ่ะ
มีแต่เพลงขวดเลย
มีอะ ไอพีมีปะเพนน้ำ
เดี๋ยวก่อน
มาเดี๋ยวมา
ไอพีมันเด็กเพนน้ำเยอะไอเด็กมีน้ำ วิ่งไปเลยไป
กูไม่ชอบโมเทลเลยสองตาเนี่ย
มึงจะไปไหนอ่ะก็เดินทะลุเมอร์เทลมาเลยก็ได้ถ้าอย่างนั้นอ่ะมึงก็ไปหมู่บ้านใหม่แล้วก็ไปตบเขาเลย
MDR
เนี่ยบอสมัน smoke เนี่ยคีบเคลียร์บอสก่อนเลย บอสน่าอยู่ข้างล่างอ่ะ
มีใครเข้าห้องปะ
มึงจะเปิดก็ได้มึงจะเปิดไหมล่ะมีกุญแจไหมล่ะ
กูไม่มีกูไม่มีกูไม่มีไม่มีมาเลย โอ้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 ยเฮีย เฮ้ยอยู่ตรงนี้เลย เยอะจังอะ ตกใจหมดมาตั้งหนาเนี่ย แล้วบอสอยู่ไหนอะหาบอสไม่เจอ
ก็เดินหาดูมันใต้ดินเปล่ามันน่าจะอยู่แถวนั้นละ ใครรับ quest วะเฮ้ยมา
หน้าบ้าน
มีเสียงมีเสียงเออ
ข้างบ้านเขาไหม
มารับบอก
เฮ้ยสะพานสะพานเห็นแล้วสะพานข้างบน
ไม่เราจะยิงมึงจะยิงมันเหรอมันมองไม่เห็นเลยนะ
ข้างหน้าบ้านข้างหน้าบ้านมา เข้ามาละ อยู่ข้างหน้ากูเลย
ตายหนึ่ง
กูเจ็บไอ้เหี้ยยิงโดนกู
กูเจ็บกูเจ็บ
ตายป่ะตอนนั้นอ่ะ
ตัวใกล้ตายตัวใกล้ตาย
เหี้ยกูแขนดำแม่งยิงกู
หลบหลบหลบหมอบหมอบมันอยู่ตรงหน้าต่างปะมันอยู่ตรงหน้าต่างปะ
โอ้ยสัตว์ยิงกด เอออยู่หน้าต่างหน้าต่าง
เออ
หน้าต่างไหนอะ
หน้าต่างนอก
หน้าต่างข้างบ้าน
นอกบ้านนอกบ้านนอกบ้าน
ให้กูไปยิงไหม
ไม่ต้อง มันเข้ายังไม่เข้ามามันเป็นปืนเคาะอะ
อืมมันดักกูอยู่
double ดำว่ะ
มีควันอ่ะกูปาควันดักก่อนได้ไหม
ได้เอาดิปาไป ระวังมันอ้อมแค่นั้นแหละมึงกลับไปข้างบนเลยก็ได้บาส ขวากูมา
ขวามันคือตรงไหนหน้าบ้าน
เนี่ยข้างล่างเนี่ยข้างล่างเนี่ย
อ๋อ
มันมาแล้วตรงตัว มึงไม่ต้องพีกันเลยนะ รอ
เอ้ยเอ้ยมาแล้วบันไดบันไดล่างบันได
ตาย
อืม
นี่เราออกได้แล้วนี่หว่าใช่ปะออกตรงนี้ได้
ใช่ นี่ใครวิ่งไปวิ่งมาพี่เหรอ
กูไอตัวนี้ บูมึงกดนั่ง search ปะ
กูอะของจริง ไม่กูนั่ง
เหี้ย
search ไม่ได้เพราะว่ามันกูกดจากฝั่งตรงข้ามไง
มา อ๋ออ๋อ
กู
เออ
เนี่ยกูกดอย่างนี้เนี่ยแล้วกูกด loot แล้วกูก็ลง
ไอ้ยบูมเอานี่ไปเล่นดิบูมเอานี่ไปเล่นดีกว่าปะ
อะไรอะ
กูไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ เก็บปะ
ทำไมไม่เล่นอ่ะ นี่ F2000 แม่งวันนี้เข้ามือจัดเนี่ยไม่ตาย